วันนี้เพนกลับมาที่เจ๊เล้งพลาซ่าดอนเมืองกันอีกครั้งนะคะแน่นอนว่าต้องมีวาระพิเศษแน่นอนนะคะเพนจะพามาพูดคุยนะคะกับกลยุทธ์ในครึ่งปีหลังกับการทำธุรกิจของเจ๊เล้งนะคะที่สำคัญในสุดสัปดาห์นี้เขามีมหกรรมลดราคาประจำปีครั้งยิ่งใหญ่นั่นก็คือเจ๊เล้ง Birthday Sale นั่นเองเขาจะมีกลยุทธ์มีโปรโมชั่นอะไรที่จะดึงเงินในกระเป๋าของผู้บริโภคในยุค New Normal แบบนี้น่าสนใจไหมนะคะเดี๋ยวตามเพนไปพูดคุยพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มากันแต่เช้าเลยนะ
มาเมาเยี่ยมเยือนอีกแล้ว
เห็นไหม
นะคือเราต้องแบบว่ามาทุกครั้งต้องมีประเด็นทุกครั้ง
ใช่
นี่ผ่านไปครึ่งปีนี่เขาเรียกว่าอีกแค่ สามสี่ เดือนสุดท้ายของปีละเป็นยังไงบ้างมารีมายกันหน่อยเจ๊เล้งตอนนี้
ค่ะ ก็จริงๆ ตอนนี้จริงๆ ภาพรวมจริงๆ เนี่ยนะคะคนทั่วไปเนี่ยก็จะค่อนข้างลำบาก
ค่ะ
ลำบากคือจริงๆ เริ่มตกงานกันมากขึ้น
อืม
แต่เริ่มตกงานกันมากขึ้นเพราะจริงๆ เศรษฐกิจขณะนี้ไม่ได้เป็นแค่เมืองไทย
ค่ะ
ทั่วโลกมันเป็นกันหมด
อือฮึ
นะคะเมืองนอกก็ปลดคนงานเยอะ เมืองนอกก็หยุดผลิตของเมืองนอกก็มีปัญหาเรื่องของเป็นสต็อกเหมือนกันหมด
ค่ะ อือฮึ
นะคะเขาก็ขายไม่ได้ ทีนี้ทำยังไงล่ะที่นี่ก็ปรับตัวนะคะ
ค่ะ
ของเรานี่จริงๆ เราฉีกเข้าหน่อยหนึ่งตรงเจ๊เล้งนำสินค้าเข้ามาเอง
ค่ะ
เราก็ปรับสินค้าขายมาแทบทุกอาทิตย์ใหม่เรื่อยๆ เราจะไม่มีตกค้าง ปีนี้ทำโปรโมชั่นถามว่าแปลกพิสดารกว่าเดิมไหม
อืม
ไม่ไม่ไม่แปลก
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมฮะ ของตามเอเย่นต่างๆ บางเอเย่นไม่มีของที่จะให้จัดโปร
อืม
สาเหตุเพราะของหมดอายุหมดทั้งบริษัท
ค่ะ
แล้วก็เขาไม่ได้สั่งของกันเลยปีครึ่ง
ค่ะ
ปีครึ่งนะคะ เพราะไตรมาสที่กำลังจะมีโควิดกำลังต้องสั่งของต้อง repeat
ค่ะ
มันเป็นก่อนปีใหม่ปีที่แล้วถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องเลย ก็ทุกบริษัทนี่จริงๆ เท่าที่เจ๊เล้งรู้บริษัทใหญ่ๆนะคะโดนปิดโดนปิดร้านค้าไปต้องร้อยกว่าวันใช่ไหมฮะสี่เดือนสามสี่เดือน
โอ้นี่เพิ่งรู้นะเนี่ย นี่เพิ่งรู้เหมือนกัน ค่ะ อ่าฮะ แล้วแบบนี้เนี่ยกลยุทธ์ครึ่งปีหลังของเจ๊เล้งแบบนี้ปกติแล้วปกติเราจะต้องแบบลดแลกแจกแถมไง
ครึ่งปีหลังเจ๊เล้งเนี่ย อ๋อก็ทำแต่ว่า
อ่าฮะ
ของเจ๊เล้งนี่ทำดุเด็ดเผ็ดมันเลยทำเยอะ
ยังไงคะ
คือจริงๆของร้านเจ๊เล้งเนี่ยมีเข้ามาเนี่ยเดือนนี้ยี่สิบ shipment ละยี่สิบตู้ได้ละเจ๊เล้งเวลาสั่งของมาไม่ได้สั่งแบบที่อื่น
ค่ะ
เพราะเรา
ค่ะ
ไม่ได้ขายส่งข้างนอกเรา
อ่าฮะ
เตรียมไว้สำหรับจะมาขายสินค้าเราเองนะคะ
ค่ะ
มาขายในร้านเราเอง เราไม่ได้ส่งให้คนอื่น แต่เข้ามาซื้อเองในนี้
ค่ะ
สินค้าของเราคือสินค้าอะไร สินค้าของเราก็คือเรานำเข้าจากแต่ละประเทศทั่วไปหมดไม่ได้ที่เดียวเพราะนั้นเวลาสั่งเราไม่ได้สั่งเยอะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เราสั่งรู้ว่าเราขายกี่เดือนจะหมดเมื่อไหร่แล้วค่อยเติมเข้ามาเราไม่ได้สั่งทีเยอะๆเพราะแต่สั่งบ่อยๆสั่งไม่เยอะ
อืม ค่ะ
แล้วเราซื้อสินค้าของเราก็เหมือนเดิมของเจ๊เล้งคือทุกอย่างเป็นเงินสดหมด
ค่ะ
เจ๊เล้งไม่ได้ซื้อเครดิตไม่เปิด แอล ซี ที ที กันไปเลยจบกันทีเดียวเพราะนั้นเรื่องเรทเงินขึ้นลงเราก็จะไม่ค่อยสะเทือนแต่เราขายสินค้าตามเงินขึ้นเงินลงมาร้านเจ๊เล้งเนี่ยราคาไม่เสถียรหรอก
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ หมายถึงว่าล็อตของชิ้นนั้นอยู่ในช่วงนั้นได้มาสูง เราก็ต้องปรับขึ้นเพราะไม่ใช่แบบเฮ้ย
ขึ้นราคา
ก็คราวก่อนซื้อมันราคามันไม่ใช่แบบนี้ดังนั้นเนี่ยเพนอยากรู้เหมือนกันว่าต้องปรับยังไงโดยเฉพาะในยุค
ไม่ไม่ สมมติ
New Normal ในยุคโควิด การทำธุรกิจ คือวันนี้เนี่ยเอามารีมายของเจ๊เล้งหน่อยสิว่าเนี่ยมันเหลือเนี่ยแค่นี้ละ อีกประมาณสัก สามสี่ เดือนหมดปีละ
ก็จริงๆถามว่าที่นี่เดือดร้อนไหมลูกค้าคงที่
ค่ะ
กำลังซื้อน้อยลงไหมก็เกี่ยวกับเมคอัพเนี่ยน้อย
อืม
นะคะเครื่องสำอางจากเคยซื้อทีละสามกระปุกก็เหลือกระปุกหนึ่งก็ใช้เงินน้อยลงแต่การขายได้สม่ำเสมอแต่ปริมาณได้ไม่มากเท่าเดิม
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า เห็นบอกว่ามีออนไลน์เข้ามายอดนี่
นะคะ
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ คือยังไงคะ
ค่ะปีนี้ตั้งแต่โควิดมาออนไลน์จะเร่งขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะลูกค้าสั่งออนไลน์เยอะมากแม้แต่จะทำโปรโมชั่น ยี่สิบเก้า สิงหาถึง
ใช
สิบ กัน่ยานี้
อืม
ลูกค้าออนไลน์จองล่วงหน้าพอเจ๊เล้งบอกขนมเราจะมีนำเข้าเนี่ยเราจะห้าชิ้นแถมชิ้นหนึ่งเพราะเจ๊เล้งกำไรน้อยมากห้าชิ้นแถมชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งเจ๊เล้งเหลือสามบาทห้าบาทเองไม่ได้ขึ้นราคาทำนี่คือเท่ากับจริงๆเป็นเป็นวันเกิดเจ๊เล้งคือวันที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เราไม่เคยจัดงานวันเกิดเราไม่เคยไปวัดทำบุญเราไม่เคยจัดธีมนู้นธีมนี้
อืม ค่ะ
แต่เราจัดเอาส่วนที่เงินเราจะใช้ตรงนั้นเป็นล้านล้านบาทมาคืนให้ลูกค้าแทน
ค่ะ
นี่คือจากเจ๊เล้งที่ทำ
ดังนั้นเนี่ยหลายคนรอแล้วก็คือสุดสัปดาห์นี้แหละเจ๊เล้งนะ ก็คือเจ๊เล้งเขาเรียกว่า birthday sale มหกรรมลดราคาสินค้าประจำปี เพราะว่าปีหนึ่งมีครั้งเดียว
ทำเยอะไม่ได้ขาดทุนค่ะ
โอ้โห ไม่ได้สิ
เพราะธรรมดาเจ๊เล้งขายถูกอยู่แล้วไงฮะแล้วเราไม่ได้ขึ้นราคา
อ่าฮะ ค่ะ
เราก็ขายราคาเดิมไม่ใช่ว่าอุ้ยมาทำแถมแล้วอัพราคาเปล่าเลย
อืม
ซื้อยังไงก็อย่างนั้นนี่มีลูกค้าจองล่วงหน้าเต็มเลยปวดหัวอยู่แล้วจะมีขายในร้านไหมเนี่ย
โธ่ งั้นเท่ากับว่าเนี่ยวันนี้เพนว่าเพนจะมาล้วงลึกกลยุทธ์หน่อยว่าแบบแล้วปีนี้มันต่างจากปีก่อนๆยังไง เพราะว่าหนึ่งปีมันมีครั้งเดียวแบบนี้
ก็คือจริงๆบางตัวที่เจ๊เล้งจริงๆขนมเนี่ยเมื่อก่อนไม่ค่อยได้ทำเยอะเพราะเป็นขนมที่เป็นของแล้วก็ไม่มีของให้
ค่ะ
ปีนี้ขนมสั่งเข้ามาห้าตู้คอนเทนเนอร์
อืม
สำหรับมาบริการท่านเพราะรู้ว่าทุกๆท่านไม่สามารถเดินทางไปต่างประเทศซื้อได้
อาอือฮึ
เอาละเจ๊เล้งก็จัดมาให้เลยสั่งมาสำหรับทุกคนที่จะมาเตรียมช็อปราคาเท่าญี่ปุ่นเลยนะคะ
ค่ะ อา
เท่าเลยแล้วก็มีสินค้าเหมือนญี่ปุ่นครบๆนะคะ
ปีนี้เรารู้สึกว่าเราสาหัสมากน้อยแค่ไหน หรือว่าเราจะต้องแบบก้าวข้ามผ่านในการทำธุรกิจยังไงบ้าง
คือจริงๆโควิดเนี่ยคนอื่นสาหัสเจ๊เล้งนี่ไม่สะเทือนนะคะพูดจริงๆเจ๊เล้งไม่สะเทือนเลยก็ขายได้ปกติ
โอ้โฮ ค่ะ
นะคะแต่ว่า เอ่อจำนวนซื้อคนน้อยลงไหมคนซื้อเจ๊เล้งมากขึ้นมาร้านเจ๊เล้งเยอะขึ้นนะคะแต่ปริมาณการซื้ออาจจะหดหน่อยนึง
ฝากถึงการทำธุรกิจดีกว่าว่าการแบบถ้าเจอวิกฤตหรือการก้าวข้ามผ่านเจ๊เล้งหมื่นล้านย่านดอนเมืองเนี่ยเขามีแนวคิดหรือกลยุทธ์ยังไง
เขาตั้งชื่อนะเจ๊เล้งหมื่นล้านเลยเอาไง่เอากันว่าหมื่นก็หมื่นนะ
ใช <laughs> อ่ายังไงบ้าง
จริงๆไม่ถึงขนาดนั้นหรอกจริงๆหนึ่งอย่าโลภ
อืม
อย่าตะกุมตะกามอย่าคิดอะไรว่ามันง่ายๆ
อือฮึ
ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
ค่ะ
ไอ้พวกที่ง่ายอย่างที่คิดนะซวยทุกคนนะคะใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆค่อยๆคิดมีน้อยทำน้อยมีฝีมือไปจะหวักไหมล่ะมีอาหารก็ทำขายหน้าบ้านไปสิค่อยๆเอาอย่างน้อยมีค่ากับข้าวต่อวันหรือได้กินของที่ทำบ้าง
ค่ะ
อยู่ได้นะคะอย่าเพิ่งคิดรวยเดี๋ยวนี้
อือฮึ
คิดรวยเดี๋ยวนี้มันจะซวยเอานะคะ <laughs> บอกทุกคนใจเย็นๆค่อยๆคิดค่อยๆทำมันจะเล่นเห็นไหมทำกับข้าวขายอย่างเงี้ยอยู่ที่ไม่ได้ขายไม่ขายทำให้กินนะคะ birthday ที่บอกครัวเจ๊เล้งไม่ได้ขายเจ๊เล้งก็ทำให้กินเดี๋ยวทำเสร็จก็ไลฟ์สดว่าเนี่ยทำนี่อร่อยนะนู่นอร่อยนะลองมากินสิมากินได้นะคะแต่ว่าสองสามวันแรกเนี่ยงานเยอะวันเอ่อวันเสาร์นี้ก็จะเป็นเย็นตาโฟ
ค่ะ
นะคะหลังจากเย็นตาโฟก็จะเป็นขาหมูของสูตรเจ๊เล้งออกมาละ
ค่ะ
วันเอ่อวันอาทิตย์ก็มีข้าวคลุกกะปิ
อื
ข้าวคลุกกะปิก็เป็นแกงเผ็ดเป็ดย่างเจ๊เล้งต่อเจ๊เล้งจ้างคนมาแล้วค่ะพอดีจะวันเกิดวันที่หนึ่งก็จะต้องเตรียมของมีแขกมีอะไรก็เลยทำเต็มที่หลังจากวันที่หนึ่งไปเป็นฝีมือเจ๊เล้งล้วนๆละ
ม ค่ะ ค่ะเพนถามเรื่องของออนไลน์นิดหนึ่งคือแบบว่าถ้าคนเขาแบบอ่ะเริ่มอยากจะทำเพราะว่าก่อนหน้านี้ถามว่าเจ๊เล้งเนี่ยเพจก็ไม่ได้แบบว่าดูไปให้ความสำคัญมากขนาดนั้นแต่พอตอนนี้เรามาเริ่มทำออนไลน์เนี่ยผ่านมา สามสี่ เดือน ห้า เดือนแล้วคือยอดขายมันดีขึ้นแบบนี้ยังไงบ้าง
คือจริงๆเจ๊เล้งเป็นบล็อกเกอร์เอง
อืม
ก็ไลฟ์สดเอง
ค่ะ
เราเป็นเจ้าของเวลาไลฟ์สดเชื่อถือได้ สิ่งที่อยากจะทำออนไลน์ต้องจริงใจกับลูกค้าต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าอย่าหลอกอย่าโกงอยู่ได้หมดนะคะค่อยๆพูดก็เรามีของดีใช่ไหมล่ะเราก็พูดสิพูดจากใจไลฟ์สดเข้า YouTube เข้าอะไรทำไปเลย วันนี้ไม่ดูวันไหนกระเด็นขึ้นมาเอ้ยลองฟังดูหน่อยสิคุณก็ได้ลูกค้าเองเจ๊เล้งก็เป็นแบบเจ๊เล้งไลฟ์จากความจริงใจนะคะ
อืม
จากความซื่อสัตย์กับลูกค้าเพราะฉะนั้นความจริงใจกับความซื่อสัตย์ขณะนี้เพจเจ๊เล้งมีคนดูเยอะมากเลยนะคะเยอะมากๆ
นี่ค่ะอันนี้เป็นภาพรวมของการทำธุรกิจในยุค New Normal ในยุคโควิด สิบเก้า
ค่ะ
ที่บอกว่าต้องใจเย็นๆนะอย่าหวังจะรวยอย่างเดียวไม่รอด
ขอมีกินไปก่อนอย่าเพิ่งรวย
<laughs> และที่สำคัญการใช้ออนไลน์ก็เป็นสิ่งสำคัญในยุคแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้ถ้าใครว่างมาได้นะสำหรับเจ๊เล้ง Birthday Sale Happy Birthday มีความสุขมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งกันนะคะ เพราะว่าเรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ และถ้าไม่อยากจะพลาดการรับชมแบบสดๆนะคะ ติดตามกันได้ที่ Facebook TNN Live หรือว่าติดตามในช่องทางอื่นๆได้สะดวกง่ายดายเพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ